สวัสดีครับเพื่อนๆที่ กำลังสนใจ iPhone 15 Pro Max นะครับ ตอนนี้สินค้าเนี่ยอาจจะหาซื้อยากนิดนึงนะครับ แต่ผมจะบอกแหล่งขายนะครับ เป็น iPhone 15 Pro Max อย่างเดียวเลยนะครับ Pro Max เนี่ยอาจจะขายดีหน่อยครับ อาจจะหาของยากนิดนึง นะครับ แต่ร้านเนี่ยเขาจะมีของเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็คือApple นะครับ iStudio นะครับ by SPVI นะครับ ก็มีครบทุกสีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีบลู สีธรรมชาตินะครับ แล้วก็ สีขาวนะครับ โดยความจุที่เขามีเหลืออยู่ก็คือ 512 นะครับ ผมบอกเลยว่าความจุ 51 512 เนี่ย 512 เนี่ยกำลังดีนะครับ 256 เนี่ย ถ้าถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอแบบ 4K ผมบอกเลยว่ามันหมดเร็ว นะเพราะตอนนี้ก็ใช้อยู่เหมือนกัน 2 เครื่องนะครับ 256 ว่าถ่ายงาน 4K กับถ่ายรูปเยอะมาก นะครับ แป๊บเดียวเมมเต็มนะครับ ต้องคอยลบรูปแล้วก็ต้องคอย backup นะครับ ร้านนี้ก็มีครบเลยนะครับ แต่ตอนนี้สินค้าก็เริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับ เช่น สี black นะสีดำเหลือแค่ 3 ชิ้น สี blue เหลือ 14 สีธรรมชาติเหลือ 31 สีขาวเหลือ 3 ชิ้นนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ผมทำลิงก์นะครับ ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ที่คอมเมนต์นะครับ ก็เข้าไปกดซื้อได้เลยนะครับ ก็รีบซื้อแล้วกันนะครับ ก่อนของจะหมด